บุ๋ม ปนัดดา วงในมาเองพูดชัดสัมพันธ์เบลล่า วิล ชวิณ หนุ่มตระกูลดัง ชี้จับตางานบุญเร็วๆนี้กระจ่างแน่นอน ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนนั้นจับตามองและก็เชียร์กันอย่างหนักเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวเบลล่า ราณี ที่กำลังมีคนสงสัยเรื่องความสัมพันธ์กับวิล ชวิณ ทายาทหมื่นล้านที่มีภาพออกมาขณะที่นั่งร่วมโต๊ะทานอาหารด้วยกัน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างลุ้นว่าหนุ่มคนนี้จะใช่หวานใจคนใหม่ของสาวเบลล่าหรือเปล่า และล่าสุดในรายการตกมันบันเทิงบุ๋ม ปนัดดาพิธีกรนั้น ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สนิทสนมกับสาวเบลล่าได้เปิดเผยว่า ยืนยันว่าเบลล่านั้นไม่ได้ต้องการมีแฟนเป็นคนรวยเลย เพราะเบลล่าเองก็รวยอยู่แล้ว พรีเซนเตอร์เป็น สามสิบ ตัว แถมทำธุรกิจอีก ขอแค่เป็นคนจิตใจดีรักครอบครัวรักสัตว์ ตลอดช่วงเวลาการเดินทางของหัวใจเบลล่าหลังความรักครั้งล่าสุด ก็มีคนเข้ามาหลายครั้ง แต่สุดท้ายก็ไม่ใช่และจากไป ส่วนกับรายล่าสุดนี้ก็เคยเห็นไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เรื่อยๆซึ่งหลังจากเป็นข่าวก็ได้ส่งข้อความไปแซวๆ แต่ไม่ได้ถามอะไรมากมาย นอกจากนี้บุ๋มก็ยังได้เผยอีกว่าเดิมทีเนี่ยสาวเบลล่านั้นก็มีอีเวนต์ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ แต่หลังเป็นข่าวเบลล่านั้นเผยว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ในวันนั้น แต่จะไปให้สัมภาษณ์ในงานบุญวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน และมีลุ้นอาจจะได้เห็นหนุ่มวิล ชวิณมาร่วมในงานบุญด้วยก็เป็นได้นอกจากนี้บุ๋ม ปนัดดายังแซวด้วยว่า งานนี้อยู่ที่หนุ่มวิล ชวิณจะกล้าออกกล้องหรือเปล่า ยังไงก็คงต้องรออัปเดตจากเจ้าตัวแล้วล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ